ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ยังดำเนินการกันต่อเนื่องก็คือล่าสุดเนี่ยที่จังหวัดอุดรธานีกระทรวงการต่างประเทศก็มีการบูรณาการความร่วมมือกับทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ลงพื้นที่ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของครอบครัวแล้วก็ญาติแรงงานอิสราเอลค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ไปกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภออุดรธานีนะคะ นายสามารถมั่นนอกปลัดจังหวัดอุดรธานี ในฐานะเลขานุการศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยประจำจังหวัดอุดรธานี ก็ประสานงานให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะ ลงพื้นที่ไปกำกับดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับญาติของแรงงานไทยในอิสราเอลที่เดินทางไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ ซึ่งครอบครัวและญาติแรงงานที่ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ครั้งนี้เนี่ยประกอบไปด้วยบิดามารดาบุตรธิดาแล้วก็ภรรยาของแรงงานจากพื้นที่ เก้า จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน ห้าสิบห้า คน แยกเป็นจังหวัดอุดรธานี ยี่สิบหก คนค่ะ หนองบัวลำพู หก คน สกลนคร ห้า คน บึงกาฬ หนึ่ง คน นครพนม แปด คน กาฬสินธุ์ สอง คน หนองคาย สอง คน ขอนแก่น สาม คน แล้วก็จังหวัดมหาสารคาม สอง คนนะคะ ทางด้านนายวิสรุตถนอมทรัพย์หัวหน้ากลุ่มตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ กองพัฒนาระบบการติดตามคนหายและการพิสูจน์ศพนิรนาม สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมก็เปิดเผยว่าการออกปฏิบัติงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการความร่วมมือของหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม รวมถึงกระทรวงสาธารณสุข สำหรับการจัดเก็บสารพันธุกรรมนะคะ ก็จะมีการออกตรวจทั้งหมด สี่ หน่วยด้วยกันค่ะ หน่วยแรกก็คือศูนย์ตรวจอุดรธานี ออกปฏิบัติการ สาม พฤศจิกายน ตั้งแต่ช่วงเวลา แปด นาฬิกา ส่วนหน่วยที่สองก็คือศูนย์ตรวจจังหวัดบุรีรัมย์จะดำเนินการในวันที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา จุดที่สามนะคะ ก็คือศูนย์ตรวจจังหวัดน่านค่ะออกปฏิบัติการวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ เมื่อวานนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนจุดที่สี่ก็คือศูนย์ตรวจจังหวัดเชียงราย ปฏิบัติงานในวันที่ สี่ พฤศจิกายน เริ่มต้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ในส่วนของข้อมูลสารพันธุกรรมที่ดำเนินการจัดเก็บนะคะ จะดำเนินการส่งต่อไปยังประเทศอิสราเอล เพื่อที่จะให้ทีมงานทางประเทศอิสราเอลเนี่ย ทำการตรวจทางห้องปฏิบัติการ แล้วก็ตามผลตรวจที่ได้นำไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลสารพันธุกรรมหรือข้อมูลต่างๆ ที่ทางอิสราเอลดำเนินการจัดเก็บเอาไว้รอล่วงหน้าแล้ว หลังจากที่มีการดำเนินการตรวจพิสูจน์จากทางการประเทศอิสราเอลแล้ว รับทราบว่าบุคคลนั้นคือใคร ทางการอิสราเอลก็จะส่งเรื่องแล้วก็ผลตรวจต่างๆเนี่ยกลับมายังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อที่จะให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการแล้วก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆในส่วนของประเทศไทยต่อไปค่ะ